สวัสดีค่ะทุกท่าน นกมีดหมอนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเงิน วัดพระปรางค์เหลือง มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มนี้ มีความยาวด้ามรวมฝักนะคะ อยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ เฉพาะใบอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เป็นมีดหลวงพ่อเงินนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ กันที่ฝักก็จะรัดด้วยทองฝาบาทนะคะ นี่นะคะทุกท่าน มีดหลวงพ่อเงินนะคะ วัดพระปรางค์เหลืองนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ สวยงามนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ นี่นะคะ ด้านในของมีดก็จะอยู่ลักษณะนี้ ความยาวจะอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เฉพาะใบนะคะ เป็นลายสีมาใบโพธิ์ครึ่งใบนะคะ นี่นะคะ ท่านจะลงสลักไว้วัดหลวงพ่อเงินนะคะ ท่านใดมีมีดหลวงพ่อเดิม แล้วถ้าอยากบูชาหลวงพ่อเงินก็โทรมาสอบถามทักทายกันได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ พุทธคุณของท่านเข้มขลังแน่นอนนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ นี่นะคะ มีดเล่มนี้ อายุการใช้งานก็ดูสภาพแล้วก็จะหลายปีนะคะ เกือบ 100 ปี ดูสนิมเกาะ ได้แบบไหนก็จะให้ทุกท่านชมแบบนั้นนะคะ นี่หลวงพ่อเงิน นี่นะคะ กันมีด ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามทักทายกันได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะทุกท่าน สนใจหรืออยากบูชา มีดหลวงพ่อเงิน ก็ทักถามกันได้นะคะ ลายเสมาใบโพธิ์ครึ่งใบนะคะ ค่ะทุกท่าน สวยงามสวยงามเข้มขลังแน่นอนนะคะ มีหลวงพ่อเงิน วัดพระปรางค์เหลืองนะคะทุกท่าน ค่ะสุดท้ายนี้ก็ ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ